หนึ่งเส้นทางครับท่านผู้ชมครับที่บาโบออกมาจากนะฮะทางทางทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองนะฮะมอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบเอ็ด นะฮะตอนนี้บาโบอยู่ที่ถนนหมายเลขสามสองสามนะฮะ ซึ่งเส้นทางนี้นะจะมุ่งหน้าไปทางทองผาทองผาภูมินะฮะนี่คือจังหวัดกาญจนบุรีพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยอยากให้เห็นและก็สัมผัสมุมนี้แห้งแห้งพี่น้องเอ๋ยเนี่ยจะเป็นถนนด้านขวามือจะเป็นภูเขาเด้ ภูเขาเด้พี่น้องเอ๋ยนะโอ้โห นะฮะ ถนนธรรมดาในสายตาของคนไทยแต่เป็นความยิ่งใหญ่และความอลังการของบาวโบเมื่อได้เห็นและสัมผัสสิ่งนี้นะวันนี้บาวโบเองมีความภูมิใจนำเสนอเรื่องราวของการเดินทางของตัวเองของตัวเองเนี่ยนี่คือถนนหมายเลขสามสองสามพี่น้องครับจะไปน้ำตกไซโยกอีกยี่สิบสามกิโลเมตรถ้ำกระแชพี่น้องเอ๋ยนะ อ่ะอำเภอไซโยกเนาะพี่น้องเอ๋ยลองมาเบิงลองมาเบิงและทำผู้ชมจะเห็นและสัมผัสความงามที่ตื่นตาและตื่นใจนะของถนนเส้นนี้อยากจะบอกเลยว่ามาแล้วจะติดใจเป็นแท้อย่างแน่นอนนะฮะอำเภอไซโยกอีกสิบห้ากิโลเมตรพี่น้องครับ ถนนเส้นนี้เนี่ยเป็นถนนที่บอกเลยว่ามุ่งหน้าไปสู่ทองผาภูมินะฮะ เป็นธรรมชาติเป็นน้ำตกที่สวยงามและตื่นตาตื่นใจแน่นอนบาวโบเองอยากให้พี่น้องได้เห็นได้สัมผัสน้ำบาวโบนะฮะวันนี้บาวโบมีความตั้งใจมากแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโออาจจะบอกได้ว่าสั้นๆแต่บ่ยาวแต่บ่ยาวแต่บอกได้ว่าเป็นสิ่งที่อยากนำเสนอเนี่ย คุณนะพี่น้องเบิ่งอ้าวนะฮะ อีกนะฮะอีก อ่า อีกบ่ไกลนะอีกบ่ไกลนะฮะสายมือบาโบนะฮะถือได้ว่าเป็นเสาไฟนะฮะเพิ่นยังขยายถนนขยายเส้นทางได้อีกเด้นี่ ป้า เส้นทางสู่ธรรมชาตินะฮะ ท่านผู้ชมเอ๋ย สิ่งที่บาโบอยากเห็นเนี่ยโอ้โหมีเสือด้วยพี่น้องเอ๋ยนะวัดป่าหลวงตาบัวนะฮะโอ้โห นี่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 พี่น้องนี่เอ๊บาโบจะลองเข้าไปเบิ่งก่อนนะว่าจะเป็นแบบใดเนาะพี่น้องเอ๋ยนะวัดป่าหนองตาบัวเนี่ยคือจังเป็นแบบว่า ป่า เนี่ยลองเบิ่งพี่น้องลองเบิ่งนะฮะรีวิวแบบสั้นๆกันแล้วกันให้พี่น้องได้เห็นนำเนาะจากการเดินทางของบาวโบนะฮะจากการเดินทางนะฮะอ่ามาตั้งแต่บางใหญ่พุ่นละนะฮะมาในเขตพื้นที่ของปริมณฑลกรุงเทพเนาะจนมาจุดนี้เอ้า อ๋อโถถนน โอ้ยอีพ่ออีแม่เอ้ยถนนประเทศไทยถนนเมืองไทย เนาะสุดยอดเนี่ยสุดยอดเนี่ยบอกเลยว่าสุดยอดอีหลี อ๋อ จักเสว่าจังใดพี่น้องเอ้ยนะความอลังการความตื่นตาของถนนเมืองไทย โอ้โห ได้ไปได้เห็นได้สัมผัสเนี่ยพี่น้องเอ๋ยนะฮะบาโบเองก็ถือได้ว่าชื่นชอบแล้วก็ตื่นเต้นนะฮะตื่นเต้นนะเมื่อได้เห็นนะฮะ จะบอกเลยว่า เป็นการ acting นะฮะเป็นการ over นะโอ้โหก็อาจจะมีส่วนเนาะพี่น้องเพราะว่า ตื่นเต้นแล้วเห็นแล้วมันก็แบบโอ้โหแบบ อ๋ออ่อนซ้อนนะอ่อนซ้อนนะ ลองกลับรถไปกันแล้วกันพี่น้องเอ๋ยกลับรถไปฟัง ฟังขวามือบาโบนะลองไปเบิ่งอ่าเส้นทางขึ้นไปในภูเขาว่าจะเป็นแบบใดเนาะพี่น้องตรงนี้เป็นพื้นที่ของสปกกับมีได้พี่น้องเอ๋ยนะพื้นที่สปกพื้นที่ทำกินเนาะ เอาลองมาเบิ่งพี่น้องให้เขาอยากกลับรถตรงนี้เด้อ อ้าว ถนนดีพี่น้องนี่นะจุดกลับรถกะ ชัดเจน โอ้ นี่ต้องระมัดระวังกันแล้วกันนะนี่พื้นที่ หญ้าเขียวงามขจีเนี่ย จุดนี้จะไปน้ำตกไซโยกนะฮะอีกสิบห้ากิโลเมตร อ้าวป้าโถ อ้าวโถถนนนี่พออีแม่เอ๋ย ถนนเมืองไทยภูเขาป่าใหม่นะฮะบ่อยากเชื่อได้ว่านี่คือถนนนะฮะ มองเห็นเป็นภูเขาเลยเด้ อ่าโถ นี่นี่พี่น้องนี่ความกว้างใหญ่นะถนนสี่เลนนะฮะโอ้โห อ๋อโถ นี่แหละคือการพัฒนาของประเทศไทยเนาะ บ่ว่าบาวโบเองสิไปซ้ายนะฮะไปทางไหนนะฮะก็จะมีแต่ความเจริญนะฮะมีแต่ถนนหนทางดีๆนะฮะมีเสาไฟให้แสงสว่างนะฮะนี่คือเส้นทางที่บอกกันเลยว่าอาจจะ เชื่อมต่อไปนะฮะ ความเจริญรุ่งเรืองในอนาคตภายภาคหน้านะฮะประเทศไทยถือได้ว่าพัฒนาตลอดนะพัฒนาไปตลอดบ่หยุดยั้งนะพัฒนาตามโลกนะฮะตอนนี้ก็ที่เรียกว่าโลกมีการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยก็มีการพัฒนา เอาจะขออนุญาตเลี้ยวซ้ายไปฝั่งนี้ก็แล้วกัน อ่าฝั่งนี้ก็จะมี ร้านค้าเนี่ยฮะร้านค้า เป็นผลไม้นะครับ โอ้โหถุงละร้อยบาทเนี่ยมีแตง มีผักนะครับ เฮ้ยว่าแต่บ่าวเข้ามาอีกอย่างเนาะเนี่ยโอ้อยากเห็นเราอยากเห็นนะฮะอยากเห็นในพื้นที่ของ ภูเขาป่าใหม่เป็นยังไงเนี่ยลองพิสูจน์เบิ่งนะครับบ่าวเล่าอยากพิสูจน์เบิ่งว่าพื้นที่ภูเขาป่าใหม่นี่ถนนดีบ่ ก็ดีเลยถนนพี่น้องเอ้ยถนนก็ดีเด้ นี่ถนนก็ดีถนนก็แบบว่า แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นคือคือดินนะดินเพราะว่าอาจจะเป็นโรตีอ่าออกจากไร่สวนนะฮะของเกษตรกรเกษตรกรรมนะฮะ โอ้ป้าบนะภูเขา ถนนราดยางนะพี่น้องเลย บ่เชื่อก็ลองเบิ่งน้ำบาโบนี่แหละของจริงของแท้นะฮะไฟฟ้าให้แสงสว่างเข้าทุกทั่วพื้นที่นะฮะ นี่แหละคือประเทศไทยนี่แหละคือไทยแลนด์ บ่มากกับสิบ่ฮู้เด้บ่มากกับสิบ่เห็นเด้ต้องมาเบิ่งต้องมาเห็นต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองเด้อ จะบอกเลยว่านี่คือของแท้นี่คือทางขึ้นภูเขาในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีอีกหนึ่งเส้นทางที่บ่าวเองอยากนำเสนอนะครับ โอ้จะพาพี่น้องไปเบิ่งหอดหม่องไหนเนาะรีวิวหอดหม่องไหนเนาะ เบิ่งที่เราพี่น้องเห็นนะเป็นป่า ถ้าเป็นบ้านบ่าวโบนตัดทีมได้เนี่ย <laughs> ตัดเนี่ยจังว่าประเทศไทยเนี่ยเพิ่นเน้นอนุรักษ์ไม่เน้นทำลายเนาะพี่น้องเนาะ เน้น ธรรมชาติเนี่ยฮะอยู่คู่กับ กับสิ่งแวดล้อมอยู่คู่กับความเจริญนะครับ นี่ไง โอ้เข้ามาแล้วก็จะเป็นพื้นที่นะครับพื้นที่ เหมือนเป็นพื้นที่ป่านะครับป่านี้อาจจะเป็นป่า เอ๊ป่าที่มีผู้คนอาศัยอยู่ได้น่าจะเป็นพื้นที่ป่าสสปกเนี่ยพี่น้องครับสปกนี่อาจจะเป็นพื้นที่ทำกินเนาะ เอา นี่มีบ้านคนน้ำเด้ นี่ข้าวโพดเนี่ยฮะ อ๋อเพิ่นก็อาจจะใช้อาจจะแบบว่า อาศัยพื้นที่ในการปลูกเนี่ยปลูกพืชเนี่ยเป็นอาชีพเนาะ นี่นี่พี่น้องเอ้ยนะนี่ อ๋อนี่ มีขายด้วย ถุงละร้อยสองร้อย บ่าวเองก็จะไปนะฮะ ไปชมนะสิ่งที่บอกเลยว่าจะตื่นตาตื่นใจและเมื่อได้เห็นเป็นอะไรนะพี่น้องเนาะ ก็จะเป็นพื้นที่ดินนะอันนี้เป็นดินแดงนะครับ สิ่งไหนที่บ่ได้เห็นนะสิ่งไหนที่บ่ได้เคยมาก็อยากลองมาเบิ่งนะ อยากลองมาเบิ่งในตนเองนะ นี่เข้ามาแล้วนะจะเป็นพื้นที่อาจจะเป็นพื้นที่ที่แบบว่า ป่าอานะอาจจะยังไม่ได้มีการพัฒนา หรือว่าอาจจะ ไม่ลุกล้ำนะฮะคนไทยเขาจะเขตป่าเนี่ยเขาจะไม่ลุกล้ำนะ ถ้าพื้นที่ใดที่เป็นพื้นที่ป่า ไม่ว่าจะเป็นป่าสงวนหรือว่าป่าที่อนุญาตให้ทำกินนะต้องขออนุญาตก่อนนะครับ บันทึกการเดินทางของตัวเองกันแล้วกันนะท่านใดที่เขามาเบิ่งคลิปวิดีโอของบาบูอาจจะมีขอแนะนำนะรับฟังเลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ นี่อันนี้ดูนี่อ้าวจะเป็นพื้นที่เหมือนถนนคอนกรีตแล้วนะ อ่ะหยุดดูป้ายซะก่อนเป็นโครงการก่อสร้างของอบตสิงห์นะฮะ นี่ ก่อสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กหมู่ห้า สายบางวัดหลวงนะครับนี่เอาแต่ว่าคอนกรีตก็ถือได้ว่าใช้งานมานานแล้วครับ โอ้นี่นี่พี่น้องเอ๋ย โอ้โห เข้าไปเรื่อยๆว่าจะเจอสิ่งใดนะฮะก็ ลองไปพิสูจน์กันนะฮะท่านผู้ชมครับจากพื้นที่ที่เป็นดินนะฮะ เป็นถนนดิน และก็จะเข้าไปพื้นที่ที่เป็นถนนคอนกรีตนะครับ นี่เป็นพื้นที่ถนนคอนกรีต โอ้ ถามว่าบาโบมาทำอะไรนะมาทำงานนะครับพี่น้องครับ เป็นพื้นที่ที่บอกไว้แล้วว่าผ่านเนี่ยผ่าน ทางผ่านของบาโบนะก็ได้มีโอกาสมาถ่ายคลิปวิดีโอ จะมองเห็นเหมือนมีบ้านคนอยู่นะครับ ก็มีบ้านอยู่ตรงไหนนะความเจริญก็จะเข้าไปถึงนะครับมีชุมชนมีคนอยู่ แล้วก็มีรถนะครับ มีรถออกมาน้ำเด้พี่น้องเลย อ่าก็ถือได้ว่ารถก็สามารถขึ้นมาได้นะเส้นทางนี้ เอาเข้ามาในป่าพี่น้องเอ๋ยนะสิ่งที่บ่าวเห็นคือเสาไฟนะเห็นแล้ว ว่าเหมือนบ่าวโบมาทางลัดนะมาอีกทางหนึ่งนะที่ไม่ได้เป็นทางคอนกรีต และมาเจอคอนกรีตแล้วครับท่านผู้ชมครับคอนกรีตนะฮะ อ่า นี่เป็นถนนคอนกรีตแล้วเด้ เดี๋ยวจะลองลงไปข้างล่างซะก่อน อ่ะมีเสาไฟน้ำเด้ เดี๋ยวลงไปเบิ่งข้างล่างก่อนพี่น้องเอ้ย ฮะ ไปเบิ่งก่อนว่า เป็นจังใด ขออนุญาตลงไป โอ้โหถนนคอนกรีตพี่น้องเอ้ย ยาวไปยาวไปว่าผลถนนคอนกรีตนะครับบนอาเสือนะครับว่าอยู่ในป่าจะเป็นถนนคอนกรีตนะฮะและฝั่งนี้ก็จะเป็นเหมือนบอกได้เลยว่า เป็นนี่จะเป็นทางเข้าซอยหมู่บ้านนะครับนี่ดูดูป้ายก่อนพี่น้องดูป้ายก่อนว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่อีหยังนะฮะ เป็นพื้นที่สปกเนี่ยฮะถนนสาย ถนนสายซอยในเขตแปลงเกษตรกรรมนะฮะกจกาญจนบุรีฮะศูนย์ห้าสองศูนย์หนึ่งในระยะทาง หนึ่งจุดสองห้าศูนย์ห้า กิโลเมตรนะครับ มีเสาไฟนะครับโอ้นี่เพิ่นจะพัฒนาแล้วเด้เนี่ย นี่จากถนนที่เป็นดินเนี่ยเพิ่นก็ พัฒนามาเป็นอ่าคอนกรีตอาจจะเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะฮะ โอ้โหยาวไปยาวไปพี่น้องยาวไปจนหอดผม เดี๋ยวบ่าวจะไปต่อ เดี๋ยวบ่าวจะไปต่ออีกหน่อยนึงว่าจะไปหอดไซเราจะไปหาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งบางชุดบางตอน ในป่าหรือว่าในเขตสปกแห่งนี้นะฮะจะมีการพัฒนา ที่ตื่นตาตื่นใจขนาดใดลองตามบาโบไปเลยกันแล้วกันพี่น้องไอ้คลิปวิดีโอนี้บาโบเองที่ว่าเดินทางมาตั้งแต่พูนพี่น้องไอ้ทางหมายเลขสามสองสามเนี่ยโอ้โหมุ่งหน้าไปทางน้ำตกไซโยกนะฮะเข้ามาในพื้นที่ป่านะฮะพื้นที่สปกนะครับ นี่แหละคือการเดินทางที่ตัวเองได้เห็นกับตาของตัวเองได้มา สัมผัสจริงนะครับพี่น้องครับ ทางคอนกรีตขึ้นภูเขาเลยนี่พี่น้องขึ้นเป็นภูเขาเลยเนี่ย เออเนาะ นี่นะฮะเหตุเพื่อประชาชนอย่างดีนะครับพี่น้องครับ ก็เดี๋ยวบาโบจะหาถ่ายคลิปวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนะฮะคลิปวิดีโอนี้ก็ที่ว่าจะฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้เพียงสำนี้ก่อนกันแล้วกันนะฮะท่านที่มาและชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บาโบด้วยนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญซอยสนับสนุนบาโบด้วยการกดขามโฆษณากันแล้วกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้สำบายดีสวัสดีครับ โอ้โห